วันนี้ทีมงาน Arlan Property and Law พาชมที่ดิน ในตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินมีขนาด สิบสอง ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา ด้านหน้าที่ดิน ติดถนนคอนกรีต กว้าง หก เมตร เป็นแนวยาว มีคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ อยู่ด้านหน้าที่ดิน ฝั่งตรงข้ามกับถนน น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เหมาะทำเกษตรผสมผสาน สภาพที่ดินปัจจุบันไม่ได้ใช้ทำประโยชน์ใดๆสภาพโดยรอบที่ดิน มีการทำการเกษตร ทั้งนาข้าว และสวนลำไยการเดินทางสะดวก ใกล้เมือง ตำแหน่งอยู่ระหว่าง บ้านแม่กุ้งน้อย กับบ้านหนองไคร้